มาพบกับน้องพรรณรายแม่ไข่มุกยามเช้านะคะ คุณตาพาน้อง เดินออกกำลังกายนะคะ ชมวิวนะคะ เดินไปแล้วนะคะ ชมความน่ารักของน้องนะคะ กินไปไผ่ไปละเนี่ยยังนี่ สวัสดีแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะคะ อยากเดินบ้างไม่อยากเดินบ้างนะคะ เอาข้างเดินนะคะ เดินไปก็ นะคะ มีคุณตานะคะ ก็ได้นะคะมี อยากจะกลับจะเดินไปทางไหนเดินไป
เจ้าเห็นโบทางหายัง
เดินออกกำลังกายยามเช้านะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรงนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ นะคะคุณตานะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ นี่ โอ้กลัวม้าค่ะ น้องพรรณรายกลัวม้าค่ะ ร้องขี้แตกขี้แตนเลย เห็นพี่ม้าโอ้เก่งจังเลยนะคะ สายตาไวกว่าคุณตาค่ะ ตาดีกว่าคุณตานะคะ มองเห็นตาก่อนตาเลยนะคะเห็นพี่ม้านะคะ น้องกลัวมากนะคะ หันอยู่ข้างหน้าก็มีหน้าตา กลับเลยจ้ะ ไปพี่ม้าเยอะวันนี้พี่ม้าเยอะมากเลยนะคะ กลับกลับตากลับ เออกลับไป ไปไม่ได้ค่ะ เดินไปทางนู้นไม่ได้ ไปเดินทางนี้ค่ะ พี่ม้าเยอะมากเลยนะคะ เดินตุ๊กปุ๊กตุ๊กปุ๊กนะคะ ตามตานะคะ โตเป็นสาวแล้วหนูโตเป็นสาวแล้ว สูงเท่าตาแล้ว น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ คุณไปกินกอไผ่นะก็ จะกินใบไผ่ตา เอาใบไผ่ไหมเอากินก็กิน โอ้ กินเป็นแล้วนี่ เออ อร่อยมาก ๆ เลยนะคะ ต้นไผ่ต้นนี้เลี้ยงน้องนะคะ เลี้ยงน้องพรรณรายนะคะ กินจะใบเฮี้ยนแล้วนะคะ ฝากแม่ ๆ ทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ฝากทุก ๆ ท่านเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องน้องพรรณรายของเราด้วยนะคะ ชอบตรงนี้ชอบมากค่ะ มุดกินหน่อไม้นะคะ กินหน่อไม้เป็นด้วยนะคะ กินลูกกิน เก่งจังเลยนะคะ กินเป็นนะคะ เดินออกกำลังกายยามเช้าสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ค่ะโรคภัยจะไม่มีนะคะ เดินดึงหญ้า กินไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะโอ้เก่งจังเลยนะคะ ดูกินหญ้าที่ค่ะแม่ๆจ๋า เออกินหญ้าก็เป็นนะคะ ค่ะหญ้าธรรมชาตินะคะ ค่ะ ให้น้องกินหญ้านะน้องชอบกินหญ้าอย่างนั้นนะเออ โอ้เก่งจังเลยนะคะ ถอนหญ้ากินเป็นด้วยค่ะ ให้เขารู้จักช่วยเหลือตัวเองเป็นนะคะ คุณตา ต้องฝึกน้องนะคะ ให้ช่วยเหลือตัวเองเป็นนะคะ กินนะคะ กินใบหญ้า กินใบไผ่เป็นอาหารธรรมชาติของน้องพรรณรายนะคะ ของช้างช้างทุกเชือกนะคะ เป็นอาหารธรรมชาติเขาเลยนะคะ คุณตาก็ตะไคร้กล้วยนะคะ เต็มย่ามเลยนะคะ เอาไว้ให้น้องนะคะ เวลาน้องเดินไปก็คุณตาก็ให้น้องกินไปเรื่อยนะคะ เสียงกินซะเสียงดังเลยนะคะ อร่อยอร่อยมากเลยนะคะ มาดูข้างหน้าที่คะคุณยายจะพาไปดูข้างหน้า ตอนน้องกินหญ้านะคะ กินหญ้าลูกกินหญ้า
อ้าว
กินหญ้ากินหญ้ากินหญ้าให้แม่แม่ดู จะอ้อนกินคุณตาที่ค่ะอ้อนกินแล้ว <laughs> เออ อ้อนกินนะคะ ไปเรื่อยนะคะ มาทางนี้มาทางนี้ลูก
สวัสดีลูกสวยลูกสวย
สวัสดีสวยกันลูกสวัสดีสวย
สวยก่อนสวยสวยเลยสวยสวย
สวยสวัสดีจ้า
สวยเลยสวยเอ
เออสวัสดีแม่แม่นะคะ
อ อ้าว
สวัสดีคุณ
สวัสดีอีกแล้วสวัสดีอีกแล้วสวัสดีอีกสวัสดีอีกแล้วสวัสดีอีก
สวัสดีแม่แม่ก่อนเลยสวัสดีสวัสดียามเช้าสวัสดีค่ะ
สวยแม่ขาเนี่ยฮะสวยเออ
สวัสดียามเช้าค่ะ น่ารักมากนะคะ ก็ฝึกน้องเข้าโรงเรียนไปเรื่อยนะคะเดินเรื่อยนะคะ เออกินหญ้ากินหญ้าตรงนี้ก็ได้นี่สวยๆนี่ เออ น่าอร่อยมากเลยเออน่าอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ สาวน้อยตุ้ยนุ้ย โอ้ ตีนเหยียบนะคะ ฉลาดมากๆเลยนะคะ ดึงแล้วก็เอาตีนเหยียบนะคะ เอาที่ไม่สะอาดนะคะ ออกนะคะ ค่ะคุณตาก็วางน้องไม่ได้นะคะ วางน้องไม่ได้ถ้าวางก็น้องจะไปเลยนะคะ
สวยเร็วสวยสวยก่อนสวยสวยเร็วสวยสวย สวยเร็วสวยเออ
ให้รางวัล <laughs> คุณตาให้รางวัล
สวยก่อนสวยสวยเร็วสวยสวยเออ
คุณตาก็ให้รางวัลไปเรื่อยนะคะ ก็ฝึกหัดน้องนะคะ ให้น้องชินนะคะ
จำจำจำ
ค่ะ
สวยเร็วสวยสวย
คลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
สวยเร็วสวยเออ
แม่แม่จ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ
นี่ สวยเร็วสวย เออเอา
ค่ะคลิปวันนี้ก็หยุดไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะวันหน้าก็ติดตามชมน้องพรรณรายใหม่นะคะ สวัสดีจ้า